ายเลย ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผมแหมหลังจากห่างหายไปแล้วกี่วันได้ไหมเนี่ย 3-4 วันแล้วมั้ง งานหมด แล้วก็ออกมาเก็บงานให้พี่นาหน่อยนี่ที่เดิมครับกระท่อมน้อยคอยรัก เด้งบานเลย เก็บอันนี้ข้างทางด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่มีด้านในด้วยที่ว่าติดถึงก็ต้องแมคโครมาดึงทีหนึ่งนะที่เอาโกเบ120หรืออะไรนั่นแหละจำไม่ได้ละ ที่คัดจับบอลติดเลยนะครับแบงค์นี้แหละแบงค์นี้ให้หน้าดินนะครับ แล้วก็มีพี่คนนึงเม้นถามบอกว่า ตู้ของเจ้าช้างเนี่ยมันปลดไม่ได้มันปลดได้พี่แต่ผมใส่สายพานเผื่อยืดแต่ไอ้สายพานมันดันไม่ยืด ตั้งแต่นับปีมาแล้วนะ มันยังไม่ยืดเลยครับ ยังตึงอยู่เลย แต่ก็ดีครับไม่ต้องแหนะเยอะ โอเคเดี๋ยวผมเก็บ10 ล้อก่อน ยับเชือกให้พร้อมครับ อาศัยนาเขาลุยไป ครับนะเกี่ยว อันเดียวครับซีกเดียวอันล่างเขียว น้ำครึ่งต้นอ่ะ น้ำคลองไฟฟ้ามาแถวนี้ได้เป็นคลองไฟฟ้าครับบ่อบาดาลนี่แทบไม่ต้องดูดกันเลยทีเดียว น้ำเพียบเลย โอ้ เหมือนมาเกี่ยวลูกข้าวเลยครับเนี่ยเหมือนข้าวเรือเลยอะ เดี๋ยวให้พี่โอรอการคณาไปก่อน อย่างเงี้ยแวบเดียวรู้เรื่องเสร็จ ข้าวก็น่าจะได้ไม่ถึงเกียร์นะครับ ดูจากในสายตาแล้ว อันบนเนี่ยฝั่งบนเนี่ย7 ไร่นะครับทั้งหมดแต่เกี่ยวได้ไม่หมดครับนี่อันนี้เพิ่งออก เหมือนข้าวกระทบอะไรสักอย่างอ่ะ ปั่นได้เลยครับแบบนี้ อ้าวต้นสั้นมากครับ เนี่ยชุดนี้ก็ไม่ดีเนี่ยหลังๆเนี่ย เป็นไรไม่รู้เลยครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ลูกน้องพี่นาฏเอาแล้วไม่เคยเกี่ยวให้เกี่ยวในน้ำแล้วแต่เรื่องข้าวลูกพี่จัดไป <laughs> เอาแล้วเว้ย <laughs> อันนี้เหมือนสไตล์มาเกี่ยวข้าวเรือไม่ต้องเฮ้ยโอ้จะกินน้ำเดี๋ยวเปียก โอ้ยเกี่ยวครั้งแรก อยากเกี่ยวจัดให้หมด ให้โอคุมครับ เอาสายเป็นงูทิ้งปอยไว้ให้พี่นาฏด้วย <laughs> นาคนอื่นไม่ได้นะเขาด่าตอนนี้นาพวกกัน มือขวาพี่นาฏเขาเพิ่งกลับมาจากทหารหมาดๆขับรถเกี่ยวไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปขับรถถัง <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู ดูครับน้ำเพียบเลย มีปลานิลไหมเนี่ย ก็ โอ้ตานเกี่ยวไม่ได้ครับรถข้าวสั้นแล้วก็มีน้ำครับเมื่อกี้กินน้ำไปหนึ่งคำ เลยเอาไว้โอกาสหน้านาดอนดอนนี่แทบไม่มีข้าวเลยครับเนี่ย ไหลมาหน่อยนึง ครับน้ำทั้งนั้น เกี่ยวแบบ เหมือนเดินตัวเปล่าเลยอะ ครับต้นสั้นมาก สั้นแบบมากๆเลยอ่ะ ไม่เข้าปากเลยครับดูดิคาฟันเลยต้องดันยัดอย่างเดียว โอ้จอดให้ลงหน่อย นี่ครับเขาใช้การล้างน้ำดูดน้ำลงมาน้ำแถวนี้อาศัยน้ำผ่าน เพื่อผ่านที่กันไป นี่ เขาจะดูดมาจากแม่น้ำน่านนะครับเป็นน้ำแม่น้ำน่านนี่ เขาก่อการล้างน้ำมาอย่างนี้ครับ นี่ ใครเอายังไงก็ การล้างน้ำดูดเอาเป็นคลองไฟฟ้าเขาเก็บ เป็นไร่ไร่ละกี่บาทนี่แหละครับ ดีกว่าอันนี้ดีกว่าน้ำบาดาล แน่นอนเพราะไม่มีพวก น้ำไม่เป็นสนิมไม่เป็นไรข้าวไม่เงียนข้าวน้ำแม่น้ำอ่ะ โอกาสดีเยอะ กว่าข้าวน้ำบ่อ เดี๋ยวบ่อบาดาลนะสังเกตดูดิอีตรงไหนหน้าบ่อนะแงนแง่หวานปุ๋ยไปไม่ค่อยจะกินนักแล้วขาดสนิมนะจับแดงเถือกหมด อย่างนี้ดีกว่า เนี่ยฮะ น้ำทะลักทะลาน จะเสร็จแล้วครับ ข้าวไม่พอเกียร์นะฮะอย่างที่ผมกะจริงๆครับ เพราะว่าดูแล้วมันบางบางคือตีเป็นข้าวเนื้อไปเลย ตีเป็นลูกข้าวไปเลยแบบนี้ ดูครับมาเอ้าเลย ฟางออกลินๆเลยฮะ น้ำกระจายเลย เดี๋ยวไปเก็บอันน้อยข้างทางอันนึงก็ไปทำเสร็จนะครับ คลิปนี้เราสั้นหน่อยแหละมีหน่อยเดียวเองนะ อีก200ครึ่งครับจบ ไปแล้วก็ไปเก็บอันน้อยข้างทางกันครับ จบครับ เดี๋ยวไปการนู้นต่อครับผม อะ อะไรใช้ให้ขยับขุบเหรอ โอ้โหติดขุบ เนี่ยลงนี่ได้อะ ไม่ต้องขยับ แต่มุดปุ่มมะขามหน่อย ทางขึ้นจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลยครับแต่มีน้ำไม่น่ากลัว ถ้าไม่มีน้ำมันเคยขึ้นลื่นนะครับตรงนี้ แต่ก็ขึ้นได้ตลอด โอ้โห สายลุย น่าต้องขยับหนีอยู่ดีครับ เพราะว่าขาขึ้นปากน่าจะชนคุบพอดี เดี๋ยวผมจะขยับ ตกไหม โอ้ปากกินน้ำแน่นอน เต็มโม่เลย ไปเลย โอ้ ฟิตเลย สับเลยสับหัวเลย เดี๋ยวสลัดออก โอ้ แน่ซับไปเลย ฮะ สับไปเถอะ ให้น้ำสลัดออกบ้างไง กระจายเลย ไปครับรถเกี่ยวเลยครับน้ำก็ชอกปากกันเลยทีเดียว ทางขึ้นทางลงแล้วขึ้นอ่ะขึ้นง่ายสบายอย่างเงี้ยมีน้ำอ่ะ ขาลงก็ดีนะ นี่น้ำยังคงเข้ามาต่อเนื่องครับ ข้าวยังไม่ไหลเลยครับ แต่ไปเด้งทั้งนั้นเลยอ่ะ ไหลออกมาครั้งแรกก็ต้องเปียกแฉะเลยฮะ เพราะปากล่อน้ำไปเต็มพิกัดเลยอ่ะ ไม่ไหลเดี๋ยวดูชุดใส่พงใส่พานให้พี่โอก่อนอัดตรงไหนหรือเปล่าเผื่อเปียก จะอัดมั่งเนาะ ไหลแล้วครับ เป็นน้ำเลยนะเนี่ย น้ำออก หวยหมูเลยครับ โอเคครับเสร็จแล้ว ข้าวที่เปียกก็คลุกเคล้ากับข้าวที่แห้งเลยฮะก็กลายเป็นข้าวกลางๆไป โอเคเดี๋ยวเราเอาเทเลอร์เลยครับ ขึ้นสบายๆทีเดียวขึ้นผมว่ามีน้ำนะ พวดเดียว เอา ไปขึ้นเลย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขึ้นเทเลอร์กันแล้วปิดคลิป โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามสื่อในช่องผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวว่าวันจันทร์อังคารเนี่ยจะไปตกปลากับอาจารย์เอกนะ จะไปตีเบ็ดปลาแม่น้ำกันตีเขาเรียกตีปลา ตามเกลียวน้ำครับได้พวกปลาแดงปลาน้ำเงินปลาเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เคย แต่ตีปลาช่อนเดี๋ยวต้องให้อาจารย์เอก เป็นอาจารย์ให้ผมหน่อย เดี๋ยวเราจะไปซื้อเหยื่อกันเหยื่อก็ตัว400-500แพงอะไอเหยื่อพวกนี้ไอเหยื่อที่มีลิ้นนะที่เป็นปลาปลอมว่ายน้ำนะ อ่ะโอเคครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยครับผมไปแล้วครับเพื่อนสวัสดีครับ โอเคเรียบร้อย